ก็วันนี้นะคะ Oilsquare นะคะมีทีมเทคนิคนะคะจาก Chevron นะคะจะมานำเสนอสินค้านะคะ แล้วก็มอบเกร็ดความรู้ดีๆนะคะ ให้กับทางลูกค้า Oilsquare ทุกคนนะคะ
แล้วก็ล่าสุดมันคือ Dexron 6ดังนั้นเลยออกผลิตภัณฑ์มาใหม่ก็คือชื่อตัว Havoline Synthetic ATF Multi Vehicle Dexron 6 ด้วยความที่มันเป็น Dexron 6 มันสามารถใช้แทน Dexron 3 Dexron 2 ได้เลย ก็คือพูดง่ายๆว่าเอาไปแทน ATFJ เอาไปแทน Texamatic ได้เลย ก็ไม่ต้องสต็อกหลายตัว เรื่องที่ 1 อันที่ 2 ตัวนี้เป็นสังเคราะห์แท้ 100%เพราะฉะนั้นการทนต่อความร้อนมันก็จะดีกว่า เรื่องที่ 3 ตัวนี้ก็คือเกียร์รุ่นใหม่ที่เป็นเกียร์ญี่ปุ่นทำให้ผมมั่นใจว่า 90% ที่เป็นเกียร์ญี่ปุ่นรุ่นใหม่ทั้งหมด อย่างที่ผมบอกหมดก็คือ Toyota WS ก็จะเจออยู่ใน Fortuner ตัวใหม่ตั้งแต่ตั้งปี 2018 ขึ้นมาเนี่ยเป็น WS กระทั่ง Toyota Cross ที่เป็น Hybrid ก็เป็น WS เขาบอกว่า eCVT จริงๆมันคือเป็นเกียร์ WS เหมือนกัน แล้วก็ Honda รุ่นใหม่ที่เป็น DW1 พวกนี้ก็คือใช้ตัวนี้แทนได้เลย Mitsu ที่เป็น FP3 Mitsu ไม่ค่อยได้เปลี่ยนระบบเกียร์เท่าไหร่ก็สามารถใช้ต่อได้ Ford ใช้ได้ Ford รุ่นใหม่ ยกเว้น Ford ตัวล่าสุดที่เป็น Everest ที่เป็น Dual Clutch ตัวนี้เป็น DCT ตัวนี้เราใช้ไม่ได้ ผมแนะนำว่า Dual Clutch ใช้น้ำมัน Dual Clutch ของสูตรดีกว่า ก็ในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ออโต้คือเปลี่ยนถ่ายที่ 40,000 โล สาเหตุอย่างที่เราทราบน้ำมันเกียร์ออโต้มันไม่สามารถถ่ายออกได้หมด 100%ไม่เหมือนน้ำมันเครื่อง ก็คือมันจะถ่ายออกได้ครึ่งหนึ่งก็ที่เหลือคือ top up เข้าไปก็เปลี่ยนถ่ายกันอยู่ที่ 40,000 โล ตัวนี้เอาไปใช้แทนเป็นน้ำมัน power ได้เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆก็ Texamatic มันก็ใส่เป็นทั้งเกียร์ทั้ง power ได้อยู่แล้ว ATFJ ก็ใส่ได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ได้ทั้งเกียร์ทั้ง power แล้วก็ Mazda ที่เป็นเกียร์ตัวใหม่เกียร์ ZF เนี่ยก็ใช้ตัวของตัวนี้ได้